เด็กนะครับผมก็อย่างพวกเราจริงๆเราเราคุยกับเด็กเกือบทุกวัน <c oughs> แล้วพยายามบอกให้เด็กว่าเขาเขาอยู่ตรงเนี้ยเขาเลือกที่จะ <c oughs> เขาเลือกที่จะมาเล่นกีฬาเอาเหมือนเขาต้องรับกีฬา <c oughs> ก่อน,นำลำดับแรกเลย <c oughs> เพราะเขาถึงจะมาส่ความสำเร็จ <c oughs> ถ้าเกิดเขาเขามาด้วยด้วยที่ไม่ได้รับจริงหรมุ่งมั่นจริอย่างที่อย่าง <c oughs> ท,ที่คุณโยว่าโอากาสทประสบความสำเร็จมันยาก สวัสดีค่ะยเชื่อว่านะคะทุกคนนะคะคงได้ดูคลิปของน้องๆน,นะคะ โรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครที่เราเคยนําเสนงไปแล้วนะคะซึ่งน้องๆทุกคนนะคะก็ประสบความสําเร็จนะคะกับกีฬาอาชีพแล้วก็บอกว่าเป็นกีฬาอาชีพนะคะที่น้องๆควรชื่นชอบแล้วก็ใฝ่ฝันค่ะแต่วันนี้นะคะเราจะมาพบกับบุคลากรที่อยู่เบื้องหลังนะคะในการผลักนันให้น้องๆไปสู่ความฝันที่ตัวเองชื่นชอบค่ะท่านแรกเลยแล้วกันนะคะคุณพันณีอังคณานิตค่ะหัวหน้าศูนย์ฝึกกีฬาเยาวชนโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครค่ะสวัสดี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 ครั้งนะคะ ก็คงได้พบกับเรานะคะโรงเรียนกีฬามาหลายเทปแล้วเนอะนะคะคุณโยก็จะบอกว่าโรงเรียนกีฬาของเราแห่งนี้จริงๆแล้วเนี่ยที่เรามีทั้งหมด3แห่งนะคะโดยที่ว่า ที่ดินแดงเนี่ยที่ที่ดูแลอยู่ขเขาเรียกตัวเองว่าพี่โกเนโพี่โก,โกค่ะ,คะคท่านที่สองนะคะคุณคมกริหมัดป้องตัวค่ะหัวหน้าศูนย์ฝึกกีฬาเยาวชนชนบุรีโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหาคนครแห่งที่สองค่ะสวัสดีค่ะ,คะเรียกพี่เก่งครับพี่เก่งค่ะ,ว,คะวันนี้มาเป็นอักษรกรทั้งหมดเลยนะคะโอเคค่ะไปท่านที่สามเลยค่ะคุณสันติผมทองค่ะหัวหน้าศูนย์ฝึกกีฬาเยาวชนมีนบุรีค่ะโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครแห่งที่สามค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับอันนี้คือพี่ไก่สามกอพี่โก พี่เก่งพี่ไก่เอาเนี่ยจำจำไม่ยากละเป็นที่มาที่ไปค่ะของโรงเรียนกรุงเทพมหานครที่123มนี่เกิดขึ้นได้ยังไงคะจริงจริงเนี่ยอันดับแรกเลยนะคะแห่งที่หนึ่งเนี่ยเกิดจากท่านผบริหารรุ่เก่าเลยตั้งแต่ท่านรองธีรชัยวัธิธรรมถ้าเป็นรองผู้ว่าแล้วก็ผู้ว่ามหานครในขณะนั้นคือท่านผู้ว่าพิจิตรตะกุลคือท่านท่านธีรชัยเนี่ยท่านก็อยู่ในวงแวดวงกีฬามาตั้งนานเนาะท่านก็ไปดูวงเล่นกีฬาสุพรรณมา ท่านก็มีความสึกว่าเอรุงแท่แม่นครเราก็น่าจะมีโรงเรียนกีฬาแบบนี้เพราะเราจริงเรามีสุ์โยชนเราก็มีเด็กมีอะไรเนี่ยแล้วก็มีโรงเรียนในสังกัดของเรา400กโรงอ้าวทำไมเราไม่เอาเด็กของเราเนี่ยมาทําเพื่อให้เด็กได้สแสดงความสามารถตัวเองอก็เลยเป็นที่มาที่เกิดโรงเรียนกีฬาแค่หม่นครที่แห่งเนี้ยที่เห็นอยู่ที่คุณโยเห็นด้านด้านนีเลยเนี่ยนี่เลยใช่นี่คือแห่งแรกก็โดยใช้ต้นแบบจากโรงเรียนกีฬาสุพรรณก่อนค่ะเราก็ทําดำเนินการจนประสบวามสำเร็จคันนี้ก็ไม่ได้ละ มันไม่พอแล้วว่ามีการตอบโจทย์ของผู้ผู้ปกครองว่าโอ้โหมีที่ดีแนงแห่งเดียวอะ่ะคนฝั่งทนละ่ะอืมอยากเหใช่ลแลแบบ้วทำไมอีกอีกฟากหนึ่งละ่ะก็คือเป็นที่มาที่เราขยายสาขาหนึ่งสองสามต่างกันยังไงบ้างแล้วก็มีหลักเกณฑ์ในการรับนักเรียนแบบไหนอน,นิถามพี่เก่งค่ะจริงแล้วในการในการรับนะครับมันก็คือเราเรารับสมัครหรือทําการสอบอะไรเนี่ยร่วมกันอยู่แล้วแล้วก็แยกกันไปในแต่ละที่ของแต่ละชนิดกีฬาอย่างแห่งที่สองเนี่ยครับ เราอย่างที่บอกอย่างที่พี่โกพูดนะครับว่าเหมนมันขยายโอกาสให้เด็กทางฝั่งทนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทางแห่งแห่งที่2อนะครับจะมี9ชนิดกีฬาซึ่งมี5ชนิดกีฬาซึ่งแตกต่างจากแห่งที่1 mm. ซึ่งเหมือนเป็นขยายโอกาสที่เด็กที่มีความสามารถในกีฬานั้น5กีฬานั้นก็จะมีอูอ่โดโมวยปั้มตะค้อ,อเทเบิลเทนนิสแล้วก็แบดมินตัน นะครับที่ที่แตกกันที่ที่ดินแดงที่หนึ่งไม่มีใช่ที่สามก็ไม่มีก็มีที่นี่ที่เดียวใช่ครับโอเคครับแล้วก็กีฬาอีก4ชนิดกีฬาเนี่ยก็จะมีจะมีที่ที่ที่ดินแดงด้วยแต่เหมือนเราขยายโอกาสหรือเพิ่มเพิ่มเหมือนเพิ่มสนามในการฝึกซ้อมนะครับอย่างเช่นฟุตบอลฟุตซอลอย่างเงี้ยอย่างที่ ที่ดินแดงเนี่ยจะมีอ่าอย่างฟุตบอลก็จะเป็นฟุตบอลชายแล้วก็ฟุตซอลก็จะเป็นผู้หญิงแต่แห่งที่2เนี่ยจะสลับกันฟุตบอลจะเป็นผู้หญิงฟุตซอลจะเป็นเฉพาะผู้ชายซึ่งมันจะได้ไม่ต้องมีมาแย่งกันในเรื่องลักษณะสองพอจะได้แยกกันจัดแยกไปเลยใช่ครับพี่ไก่คะจุดเด่นของมินบุรีที่แตกต่างจากที่1กับที่2องได้มีอะไรจุดแตกต่างทีนได้ชัดที่สุดของผมเป็นเด็กเล็ก เป s <S okay. okay. ็นครั kind of ้งแรกที่เขาได้ห่างอกพ่อกับแม่มาอยู่ในลักษณะของกี่เดือนเขาึงเข้าไปเรียนที่นี่ปอสี่ครับเล็กสุดปสี่็ขแบบแบบห่างอกพ่อไปเลยปอสี่เเด็กมากเลยนะใช่ครับฉะนั้นอย่างอย่างอย่างที่ท่านหัว่น้าสูรบอกว่าต้องมีการสัมภาษณ์ข้อแรกน้องเนี่ยเคยห่างเคยไปแข่งต่างจังหวัดเคยพักค้างที่ไหนหรือเปล่านะครับเพราะว่า การสัมภาษณ์เนี่ยจะทําให้รู้ว่าภาวะจิตใจของน้องเนี่ยพร้อมไหมพร้อมไหมที่จะแยกจากครอบครัวมาอยู่ฝึกซ้อมและเก็บตัวของผมเนี่ยจะเป็นเด็กเล็กคือตั้งแต่ป .4 ถึงม .3 แล้วมันเป็นการปรุงพื้นฐานทั้งหมดเพื่อส่งต่อแผนที่สองแผนที่1ขึ้นไปอีกแผงนี้มันสำคัญเหมือนกันนะใช่แล้วเป็นเป็นพื้นฐานทั้งหมดนะครับในเรื่องของทักษะกีฬา อ่าระเบียบวินัยซึ่งสําคัญมากนักกีฬาที่จะประสบความสําเร็จได้คือระเบียบวินัยมาก่อนแล้วก็การเป็นอยู่กับเพื่อนร่วมหอพักสามารถดูแลตัวเองได้ไหมด้วยจะเปิดรับสมัครช่องทางไหนบ้างคะเอ่อเราจะเปิดรับสมัครประมาณเดือนพิจิกายนของทุกปีของทุกปีเลยใช่แล้วก็สามารถออดิชั่นอย่างนี้ปะคะใช่ค่ะเหมือนออดิชั่นกับเราได้เลย่ะใช่เลยแบบนั้นเลยแบบนั้นเลยเนาะแล้วก็จะช่องทางที่ชา n นลที่เราประชาสัมพันธ์ไปนะคะก็คือหนึ่งเรามี Facebook โรงเรียนกีฬา,านะคะเราขึ้นให้เปพวกโรงเรียนกีฬาแล้วก็มีเพจของกองกันกีฬา<ะ>แล้วก็ของสํานักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยว<ะ>แล้วจริงๆเนี่ย<ะ>ก็เป็นช่องทางอื่นๆที่เราจะเผยแพร่ต่อไป<ะ>นั่นเดี๋ยวให้พี่เก่งค่ะฝากอะไรนิดนึงค่ะถึงลูกศิษย์ตัวเองหน่อยค่ะก็จริงๆเด็กนะครับผมก็อย่างพวกเราเจริงๆเราเราคุยกับเด็กเกือบทุกวันแล้ว<ะ>พยายามบอกให้เด็กว่าเขาเขาอยู่ตรงเนี้ยเขาเลือกที่จะ เขาเลือกที่จะมาเล่นกีฬาเอาเหมือนเขาต้องรักกีฬาก่อนลำดับแรกเลยเพราะว่าเขาถึงจะประสบความสำเร็จถ้าเกิดเขาเขามาด้วยด้วยที่ไม่ได้รักจริงหรือมุ่งมั่นจริงอย่างที่อย่างที่คุณโจว่าโอกาสประสบความสำเร็จยากครับแล้วมันเหนื่อยมันหนักถ้าเขามีความมุ่งมั่นความตั้งใจจริงเนี่ยอ่าก็อยากให้น้องๆทุกคนที่อยู่ที่นี่ตั้งใจครับจะได้ทุกคนจะได้ประสบความสำเร็จ นะครับอาจจะไม่ต้องอาจจะไม่ถึงจิมชาติแต่เขาสามารถเอาไปใช้ต่อในเรื่องการเรียนต่อการอะไรต่อในระดับมะารได้ครับก็สําหรับโรงเรียนกีฬานะครับในแห่งที่3ซึ่งของผมเนี่ยเป็นเด็กเล็กทั้งหมดถ้าท่านผู้ปกครองสนใจที่จะเข้าเรียนโรงเรียนกีฬากรุงเทพอย่างแรกที่ท่านต้องเตรียมความพร้อมบุตรหลานของท่านใจรักกีฬาชนิดนั้นไหมนะครับแล้วมุ่งมั่น ฝึกซ้อมมากแค่ไหนท่านสนับสนุนแล้วนำมาสมัครครับเข้าได้เลยครับเพจโรงเยิบกีฬากรุงเทพนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนตั้งแต่วันที่1นะครับติดตามในเพจนะครับแล้วสามารถสมัครออนไลน์ได้เลยนะครับสมัครออนไลน์ได้เลยเข้ามานะครับแล้วเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกซ้อมการแข่งขันแล้วสร้างอนาคตของลูกและบุตรหลานท่านไปด้วยกันครับสุดยอดค่ะท่านสุดท้ายให้พี่โกฝากค่ะ ก็จะบอกว่าไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวจะตกกระจายโอ้โหเจอผู้ครองแท่เดือนละครั้งแล้วจะอยู่กิน <c oughs> อยู่กันยังไงนะคะ <c oughs> ไม่ต้องห่วง <c oughs> จริงๆนะ่ะลรกเลยนกีฬาเราจะทําสายสัมพันธ์กันในระหว่างนักเรียนด้วยกัน <c oughs> เราเริ่มตั้งแต่มีคณะกรรมการบริหาร <c oughs> ก็คือพวกเด็กนักเรียนเนี่ยเขาจะนั่งตั้งกันเองเขาเรียกว่ากรรมการนักเรียนนะคะโดยเ่ยที่จะมีช่วงชั้นก็คือ ส่วนใหญ่จะเป็นม5ทุกชั้นปีจะเป็นกรรมการแล้วก็จะจัดกิจกรรมอันดับแรกเลยมาจะสร้างความอบอุ่นให้คุณรู้สึกเลยว่าคุณมาอยู่กับเราเนี่ยไม่เหงาแน่นอนไม่เหงานนมีพี่มีน้องดูแลเราจะจัดกิจกรรมคือรับน้องอมีรับน้องอก็คือพี่มารับน้องที่จะเข้าใหม่นะคะในในในโรงเรียนของเราแล้วสายสัมพันธ์ที่สองเมื่อพี่เรียนจบน้องก็จะจัดกิจกรรมปัดฉิม ก็คือเป็นการล่าลากันระหว่างพี่กับน้องเพราะว่าพี่จบแล้วถึงแม่อ<ช>บอกว่าไม่ต้องห่วง <แก S 2> ใช่ค่ะไม่ต้องห่วงว่ามาแล้วแบบอู๋ลุฉันจะเป็นยังไงเนี่ยจะเหงาไม่จะมีใครดูแลนอกจากครูดูแลแล,แล้วเนี่ยเราก็มีพี่ๆที่เป็นโรงเรียนที่เป็นนักเรียนที่เป็นเอาง่ายๆคืออยู่ในชนิดกีฬาเดียวกันค่ะท่านน้องๆคนไหนอยากจะตามฝันของตัวเองนะคะเดือนพฤศจิกายนนี้เปิดรับสมัครแล้ว ผู้ปกครองก็สามารถเข้ามาเช็คข้อมูลที่เราขึ้นให้ตรงนี้เลยจริงๆ3ท่านต้องบอกว่าเป็นเพียงแค่ตัวแทนนะครับผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสําเร็จแต่ว่ายังมีบุคลากรเยอะมีโค้ชเยอะที่จะคอยผลักดันให้น้องๆเนี่ยไปสู่ความฝันตัวเองได้สําเร็จอย่างแน่นอนค่ะสำหรับนี้ขอบพระคุณทั้งสาท่านมากๆค่ะเราขอลาไปก่อนและมาตามดูน้องๆนะคะโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครว่าเขาจะไปเส้นทางไหนประสบความสาเร็จกันงไงบ้างในอนาคตค่ะ สนับสนุนโดยกองการกีฬาสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานคร